ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรของ โอริวา นะคะ โอริวา เนี่ยมีองค์ประกอบถึง สิบสอง องค์ประกอบ อันที่หนึ่งมีเป้าหมายนะคะ วัตถุประสงค์อาจารย์เขาใช้ตัวเดียวกันก็คือตัว O มี analysis ก็คือตัว A นะคะ ย้อนกลับมา O อีกสองครั้ง ก็คือจุดมุ่งหมายของหลักสูตรกับวัตถุประสงค์ของหลักสูตร ใครใหญ่กว่ากัน จุดมุ่งหมายเนาะ ตั้งจุดมุ่งหมายไว้ก่อน แล้วเราก็ค่อยตั้งวัตถุประสงค์ ต่อมาจัดโครงสร้างของหลักสูตรนะคะ ก็คือพวกเนื้อหาคอนเทนต์อะไรต่างๆ ก็คือตัว C เสร็จแล้วกำหนดจุดมุ่งหมายกับกำหนดจุดประสงค์ใครเกิดขึ้นก่อน อาจารย์เขาบอกว่าจุดมุ่งหมายใหญ่กว่าเนาะ ก็เกิดจุดมุ่งหมายก่อน แล้วก็จุดประสงค์ตามมา เมื่อเลือกครบแล้วนะคะ เราก็มาเลือกยุทธวิธีในการจัดการเรียนการสอน รูปแบบการสอนนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ผู้เรียนเขาแบบ เออบรรลุตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ต่อมาเลือกการประเมินผลนะคะ ว่าจะต้องจัดอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าบางทีเราเลือกยุทธวิธีไว้แล้ว เราก็ต้องดูด้วยว่าเราจะประเมินผู้เรียนอย่างไร เมื่อเราคิดครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็มา I ก็คือนำหลักสูตรมาใช้นะคะ แล้วก็มาประเมินนะคะ ในที่นี้ก็ต้องประเมินการจัดการเรียนการสอนก็คือตัดเกรดประเมินว่าผู้เรียนผ่านไม่ผ่านก่อน แล้วค่อยมาประเมินหลักสูตร เพราะโอริว่า สิบสอง องค์ประกอบก็คือการพัฒนาหลักสูตรขึ้น ดังนั้นก็ต้องจบด้วยการประเมินหลักสูตร ลองเรียงลำดับดูดีๆเนาะ แล้วค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ ลองดูซิว่าเออจะใช้เทคนิคอาจารย์เขาหรือว่าจะจำแบบไหนดี อันเนี้ยก็คือเขาอยากได้หลักสูตรนะคะ เขาก็เลยว่าเพื่อความละเอียดมือใหม่เนาะ ก็ดูตาม สิบสอง ขั้นตอนนี้ ทีเนี้ย สิบสอง ขั้นตอนเนี้ยมันจะขยายออกเป็นทำงานเป็นระบบเป็นวงจรแล้วก็เชื่อมโยงกันได้ ขั้นที่หนึ่ง เมื่อกี้อาจารย์พูดไม่เห็นจะมีคำว่าปรัชญาเลยมีนะคะ โอ แรกเนี่ยเขาพูดถึงปรัชญาหลักสูตร ต่อมาเขามีคำว่าจุดมุ่งหมายกับวัตถุประสงค์ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ เสร็จแล้วเขาก็วางแผนก่อน แล้วก็ค่อยสอน แล้วก็ประเมิน อาจารย์ อาจารย์ ตรงนี้ยังพอไหวนะ ประมาณนี้นะ อาจารย์แล้วเมื่อกี้อาจารย์บอก สิบสอง ทำไมอันนี้มันเหลือแค่หก นี่จ้ะ มาเต็ม เต็ม steam เต็ม steam นะคะ เต็ม steam อยู่นี่ค่ะ ก็ลองดูลำดับไล่ดูนะว่า เวลากำหนดปรัชญานะคะ ต้องมาวิเคราะห์อะไรยังไงนะคะ เนี่ยลักษณะของโครงเส้นที่เขาระบุไว้ ต่อมา ของท่านอาจารย์วิชัยวงศ์ใหญ่บ้างนะคะ ท่านก็บอกว่าการพัฒนาหลักสูตรควรจะมีทั้งหมดสามระบบเนาะใหญ่ๆ ได้แก่ระบบการร่างหลักสูตรคือระบบที่หนึ่ง ร่างเสร็จแล้วก็ต้องนำไปใช้เป็นระบบที่สอง ใช้เสร็จแล้วก็ต้องประเมินหลักสูตรเป็นระบบที่สาม ซึ่งทั้งสามระบบ ให้สัมพันธ์เชื่อมต่อเนื่องกันนะคะ ดำเนินการต่อเนื่องกัน รูปภาพที่ท่านได้ดำเนินการมาเนาะ ก็คือระบบการร่างหลักสูตรอะค่ะ ท่านก็บอกว่าควรจะพิจารณาสี่ขั้นตอนย่อยนี้ ระบบการนำหลักสูตรไปใช้ก็ควรพิจารณาสามขั้นตอนนี้ ระบบการประเมินหลักสูตรก็ควรพิจารณาสี่ขั้นตอนนี้ ซึ่งจากรูปภาพ สี่จุดสี่ เนี่ย ท่านอาจารย์ธนพัฒน์ได้ขยายไว้ อยู่ด้านล่างนะคะว่า ระบบการร่างหลักสูตรมีสี่ขั้นตอนที่อาจารย์ได้เกริ่นไว้นะคะ มี หนึ่งจุดหนึ่ง คือขั้นตอนย่อยหนึ่ง และขั้นตอนย่อยหนึ่ง มีขั้นตอนย่อยของต้นตอนย่อยอีกทีหนึ่ง พูดให้มันดูยาก สรุปก็คือมีสี่ขั้นตอนได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม และ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เราก็ลองไปอ่านดู อาจารย์ Delphi แปลว่าอะไร เอาไป search ในอินเทอร์เน็ตมีนะคะ เป็นเทคนิค เทคนิคหนึ่งในการเก็บรวบรวมข้อมูล ไม่รู้อะไรก็เอาไป search เพิ่มนะคะ search เพิ่มแล้วมันไม่ได้เราค่อยมาคุยกันนะคะ ระบบการใช้หลักสูตรมีทั้งหมดสามขั้นตอนย่อย สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง แล้วก็ สองจุดสาม ลองอ่านดู ไปอ่านที่อาจารย์ไฮไลท์เนาะ เออ คนเรามันจะมีความรู้อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีศิลปะในการสื่อสารพูดคุยในการดำเนินชีวิตด้วย นะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็ ก็มี ก็อยู่ได้นะ แต่อาจถ้าจะให้ดีมากขึ้นก็คือให้มีทั้งศาสตร์แล้วก็มีทั้งศิลป์ นะคะ ระบบการประเมินหลักสูตรนะคะ ก็จะมีขั้นตอนย่อยอยู่สี่ข้อ ก็คือ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม สามจุดสี่ แต่ไม่อ่านให้ฟังเหรอ อันนี้อ่านง่าย อ่านง่าย ลองอ่านเองบ้างนะคะ ลองอ่านเองบ้าง ต่อมาอาจารย์วิชัยวงศ์ใหญ่อะ ท่านก็แนะนำว่าจากข้างบนเนี้ย ถ้าจะ ให้ดูขั้นตอนนะคะ สรุปสรุปก็คือ เวลาเราทำอะไรอะ คนเป็นคนทำเนาะ คนเขาเรียกตำแหน่งเป็นกรรมการ เสร็จแล้วเวลาการทำมันทำหลายคนก็เลยเรียกว่าคณะกรรมการ พัฒนาหลักสูตร ก็ต้องปรึกษาหารือกันนะคะ เราไม่รู้เราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญมานะคะ แล้วก็ยกร่างเอกสารนะคะ ยกร่างเสร็จไปทดลองใช้ ทดลองใช้เสร็จมันก็จะมีแค่กลุ่มคนเดียวที่รู้เรื่อง เราก็ต้องไปอบรมคนอื่นๆเขาด้วย นะคะ ไปประชาสัมพันธ์อบรมให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยมาใช้จริงในสถานศึกษา นะคะ แล้วก็ยังไง ประเมิน การประเมินเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ย ประเมินผู้เรียนก่อน แล้วก็ประเมินหลักสูตรของโอลิอะไร โอลิว่านะคะ เรียนไปเมื่อกี้นี้มัน มันจำไม่ได้ มันก็ ต้องพิจารณาตัวเองนะลูกนะ ต่อมานะคะ หันกลับมาแหวงกัดผู้เรียน จากที่อาจารย์เขาพูดได้มาของไทเลอร์สี่ประเทศไทยแบ่งสี่ภาค จำอะไรได้บ้างไหม ทาบา อาจารย์เขาก็ย้อนผวนคำเป็นบาทา แล้วแกก็พูดว่ามีไซเจ็ดก็คือเจ็ดขั้นตอน เซเลอร์กับอเล็กซานเดอร์นะคะ เซเลอร์มูนเป็นวงกลมนะคะ เวลาที่เขาปาดมือ เออ เซเลอร์มูนไปดูไปหาภาพว่าเซเลอร์มูนของอาจารย์เขาเป็นยังไง นะคะ เออ มันจะเป็นวัฏจักรนะคะ เป็นวงกลม เออ ตอนที่เขาแบบว่า เออผ่าเอาคทาเขาผายอ่ะ เออเขาผายเป็นรูปวงกลมเลย โอลิว่านะคะ มีอยู่สิบสองขั้นตอนนะคะ วิชัยวงใหญ่นะคะ ก็มีการบอกรายละเอียดนะว่ามีคณะกรรมการมีนั่นมีนี่นะคะ ถึงจะได้สามารถทำสำเร็จได้ ซึ่งจากข้างบนเนี่ย ท่านอาจารย์เขาก็มาเขียนขั้นตอนอีกทีหนึ่งให้ นะคะ เนี่ยตามนี้ ตามนี้ สรุปก็คือ ขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรมีได้หลายแบบหลายสไตล์ตามใจแต่ละท่านเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูล มีการออกแบบหลักสูตรก็คือ ดีไซน์ ดีไซน์หลักสูตรออกแบบหลักสูตรออกมา มีการนำไปใช้ก็คือ I นำไปใช้ทั้งใน เอ่อ ที่เขาแบบทดลองใช้ แล้วก็ไปใช้จริง แล้วก็จะมีการประเมิน ประเมินผู้เรียน ประเมินหลักสูตรอย่างเงี้ย ต้องตีโจทย์ให้แตก นี่ก็คือ ขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตรที่อย่างน้อยอย่างน้อยต้องมีประมาณนี้ แล้วก็ค่อยไปซอยย่อยได้ ดังนั้นวิเคราะห์อาจารย์เขาใช้ตัวอะไรนะ A D I C ใช้อะไร ใช้ A มันไม่ถึงขั้นเก่งนะลูก แค่ A วิเคราะห์ analysis เอง เออ ให้ครบสี่ตัวอาจจะชมว่าเก่งนะคะ ออกแบบ อีหยังวะ D design การดีไซน์นะก็ต้องให้มันครบองค์ประกอบหลักๆเนาะ เออ ต่อมานำไปใช้ อาจารย์เขาใช้คำว่า I เนาะ implement ก็คือทำจากหลักสูตรให้มันไปสู่การสอน แล้วก็สุดท้ายก็คือ E อาจารย์ทำไมมันไม่เหมือน โอ ซี อ่ะ โอ ซี คือองค์ประกอบของหลักสูตร A D I C ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตร ก็มันขั้นตอนกับองค์ประกอบมันไม่เหมือนกันเนาะ เออ ต่อมาคำถามเนาะ อาจารย์ท่านรวบรวมไว้ว่ากระบวนการวางแผนน่ะ ถ้าจะทำให้ดีเราควรมีคำถาม ถ้าเราตอบได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนาะ กระบวนการพัฒนาหลักสูตรก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ ดังนั้นระบบมี สาม ระบบเนาะ ก็มีคำถามขั้นวางแผน คำถามนำหลักสูตรไปใช้ คำถามด้านการประเมิน นะคะ ต่อมาบุคคลที่จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรก็คือ ท่านผู้อำนวยการนะคะสำนักงานเขตคณะกรรมการต่างๆนะคะ เราก็ต้องพยายาม เอ่อทำความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราต้องการได้นะอาจารย์ก็ไฮไลท์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกรอบหนึ่ง ลองพอดวิดีโอเนาะ แล้วเขียนซิว่าขั้นตอนเนี่ยภาษาอังกฤษที่อาจารย์เขาให้จำย่อๆอ่ะเขาใช้ตัวอะไรบ้าง ห้ามเขียนองค์ประกอบ โอ ซี มานะ ขู่ขู่ นะคะ เฉลยนะ กลับไปดูคลิปข้างบนเขียนมาสามรอบแล้ว นะคะ ต่อมาแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ลองดูเนาะว่าเออตอบอะไรได้บ้าง นะคะ ตอบอะไรไม่ได้ก็ควรจะดูคลิปอีกสักรอบหนึ่งนะคะ หรือกลับไปอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ